สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเอายางนะคะ ไปส่งให้ลูกค้ากันนะคะ วันนี้เราจะไปส่งถึงมือเลยนะ ลูกค้าก็มัดจำมาประมาณ สองพัน นะคะ แล้วเราก็จะไปส่งให้นะ นี่กำลังเตรียมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยาง อาร์ แปดแปด อาร์ นะคะ สองสี่ห้า สี่สิบ สิบแปด ซึ่งเป็นมือสองแต่ว่าสภาพเนี่ยต้องพูดเลยนะว่าสภาพตุ่มอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใส่จอดนะคะ อันนี้เดี๋ยวปลายทางรอรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดกับลูกค้าไว้ที่ตลาดไทยนะคะ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวออกไปกันนะคะ แล้วเราก็มาถึงนะคะ มาส่งยางให้ลูกค้านะคะ ที่ตลาดไทยเลย นะคะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่ขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็คือจบภารกิจของเราวันนี้แล้วนะคะ ส่งถึงมือแน่นอนค่ะ ร้านค้ามีตัวตนนะคะ เปิดร้านอยู่ที่สี่แยกวรเชษฐ์อยุธยา ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ